ในปัจจุบันครับมะเร็งต่อมลูกหมากพบมากขึ้นบางประเทศแซงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเช่นในสหรัฐอเมริกาเป็นต้นนะครับแซงมะเร็งปอดขึ้นไปเลยส่วนในบ้านเรามะเร็งต่อมลูกหมากก็ยังอยู่ที่ราวๆอันดับ4อันดับ5ของมะเร็งในผู้ชาย คราวนี้ความสำคัญในการวินิจฉัยมะเร็งต่อมลูกหมากให้เร็วแล้วก็แม่นยำนั้นจะเป็นมีผลต่อการเลือกวิธีรักษาถ้าเราวินิจฉัยได้เร็วระยะเริ่มต้น วิธีรักษาก็จะหลากหลายผลข้างเคียงต่ำแถมเป็นการรักษาที่หายขาดด้วยครับเราจึงต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในการวินิจฉัยครับ สวัสดีครับศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะกับหมอโอ๊ดครับ มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยปกติในการวินิจฉัยเราใช้ ส่วนประกอบต่างๆหรือวิธีการวินิจฉัยอยู่ประมาณ3อย่างครับ1ก็คือประวัติก็คือเริ่มมีอาการ2ตรวจร่างกายนะครับคลำด้วยนิ้วพบว่ามีก้อนหรือมีความขรุขระที่ผิวของตัวต่อมลูกหมาก3ก็คือทางห้องปฏิบัติการทางแลบนะครับคราวนี้ในทางห้องปฏิบัติการหรือการใช้แลบต่างๆในการตรวจมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมีความเฉพาะเจาะจงอยู่แล้วก็คือเราใช้ค่า PSA นะครับ Prostatic Specific Antigen เป็นค่าเฉพาะเจาะจงสำหรับมะเร็งต่อมลูกหมากโดยเฉพาะเลย ถ้าค่านี้ผิดปกติเมื่อไหร่นะครับเราก็จะเข้าสู่กระบวนการการวินิจฉัยด้วยการตัดชิ้นเนื้อต่อมลูกหมากครับการตัดชิ้นเนื้อต่อมลูกหมากเนี่ยนะครับเราก็จะมีข้อบ่งชี้อยู่ว่าถ้าเราตรวจแล้ว มีก้อนที่ต่อมลูกหมากจากการตรวจทางทวารหนักเนี่ยอันนี้เราก็มุ่งตรงเข้าไปเลยไปสู่การตัดชิ้นเนื้ออันที่2คือค่า PSA ที่สูงผิดปกติหรือว่าสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเราก็พุ่งตรงไปสู่การตัดชิ้นเนื้อเลยแต่วันนี้เรื่องที่มาเล่าให้ฟังก็คือว่าการตัดชิ้นเนื้อเนี่ยมันมีนวัตกรรมหรือมีเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นซึ่งในปัจจุบันเนี่ยครับเราไม่ได้ใช้การตัดชิ้นเนื้อแบบสุ่มละเราใช้ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่า MRI นะครับการสร้างภาพ3มิติแล้วก็ใช้อัลตราซาวด์ร่วมด้วยเนี่ยสร้างภาพไปในพร้อมๆกันก็คือสร้างแผนที่ในขณะที่เราตัดชิ้นเนื้อนะครับหรือที่เขาเรียกในภาษาอังกฤษว่า MRI Ultrasound Fusion Prostate Biopsy ครับ เพราะฉะนั้นครับเมื่อ PSA ผิดปกติเนี่ย เราอาจจะมีตัวช่วยเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งก็คือการไปทำ MRI ก่อน MRI เนี่ยจะอ่านเนื้อออกมาเลยครับว่าความเสี่ยงสูงกลางต่ำ ถ้าความเสี่ยงของตัวเนื้อเนี่ย จาก MRI เป็นความเสี่ยงสูงครับ เราจะมาใช้วิธีนี้แหละครับ MRI Fusion Prostate Biopsy ครับ ก็คือเอาภาพที่เราทำไปแล้วเนี่ยมาสร้างเป็นภาพ3มิติ มาไกด์มานำทางในการใช้อัลตราซาวด์เพื่อจะเอาเข็มวางเข้าไปในตำแหน่งที่ถูกต้องและแม่นยำนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้วิธีการสุ่มก็คือตัดชิ้นเนื้อต่อมลูกหมากในทุกๆส่วน ซึ่งความแม่นยำเนี่ยประมาณ 60% นะครับก็ไม่แย่แต่ว่าปัญหาก็คืออาจจะต้องถูกทำซ้ำเรื่อยๆในกรณีที่ยังตรวจไม่เจอแต่ว่าค่า PSA ขึ้นแต่ตอนนี้พอมี MRI เข้ามาแล้วเนี่ยเราทำแผนที่ได้เราทำตัวไกด์ได้เราใช้อัลตราซาวด์นำทางไปพร้อมๆกับดูภาพ MRI ความแม่นยำมันเพิ่มขึ้นเป็น 90% ครับ ดังนั้นเมื่อเราสามารถวินิจฉัยได้แม่นยำรวดเร็ว จะนำเราไปสู่กระบวนการรักษาได้อย่าง ถูกต้องแล้วก็รวดเร็วไม่แพ้กัน นั้นเมื่อเรา วินิจฉัยมะเร็งต่อมลูกหมากในระยะเริ่มต้นได้การเลือกการรักษาก็มีหลากหลายวิธีแถมผลการรักษาก็จะดีนะครับรักษาหายขาดได้ผลข้างเคียงต่ำด้วย ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เมื่อตรวจ PSA ผิดปกติอย่าเพิ่งตกใจครับเรามาประกอบกับเทคโนโลยีต่างๆได้มาทำ MRI ก่อนนะครับแล้วก็มาปรึกษากันได้ครับว่าเราสามารถตัดชิ้นเนื้อด้วย MRI Fusion ได้ไหม แล้วก็เพิ่มความแม่นยำก้อนเล็กนิดเดียวเราก็สามารถเข้าไปเก็บชิ้นเนื้อได้อย่างถูกต้องครับเริ่มครับช่วงล่างมีปัญหาปรึกษาหมอโอ๊ตครับ